นี่ก็คือสภาพต้นพริกนะคะ ที่แคทฉีดพ่นไปแล้วจำนวนสองวันนะคะ มันไม่ได้ลามเร็วจนทำให้ใบเสียหายแต่อย่างใดนะคะ เหมือนกับช่วยชะลอได้ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าใต้ใบนั้นมันเหมือนชะงักนะคะ ชะงักตัวแมงหรือแมลงที่อาศัยอยู่ใต้ใบเนี่ยไม่ให้ไม่ให้โตไวนะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
พริกต้นนี้นะคะ เดิมทีเป็นต้นที่สวยมาก ตั้งใจจะพาทุกคนมาดูผลงานการทดลองของแคท เพราะว่าแคทนำเขามาปลูกลงบริเวณที่แคทหมักปุ๋ยจ้า เนี่ยค่ะ เป็นที่ที่เคยใช้หมักปุ๋ยเก่า แล้วนำพริกต้นนี้มาทดลองปลูกไว้ แล้วบริเวณนี้ก็คือที่หมักปุ๋ยคอกของแคทนะคะ เป็นปุ๋ยที่ใช้ขี้หนูนะคะ เป็นหญ้าเศษหญ้าที่หนูเขากิน แล้วก็มีขี้หนูผสมปน มาเทลงบริเวณนี้แล้วก็ใช้ดินกลบทับนะจ๊ะ มันก็จะซึมลงข้างล่างเนาะ รากของต้นพริกต้นนี้ก็จะไปดูดซับอาหารที่ได้จากกองปุ๋ยหมักของแคทอยู่ แล้วแคทก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับต้นนี้ ตั้งใจจะพาทุกคนมาดูความใหญ่โตมโหฬารของใบเขาเนี่ย คือเป็นพริกที่มีใบใหญ่มาก ใหญ่พอๆกับฝ่ามือแคท ความกว้างจะใหญ่กว่าด้วย แต่สองสามวันที่ผ่านมาใบเขาเริ่มงองุ้มแล้วก็น่าจะติดโรคทางใบเนี่ยค่ะ แคทก็มาเช็คดู สภาพใบของเขานะคะ งองุ้มเกือบทุกใบเลย จากใบสวยๆนะคะ ตอนนี้โดนโรคเล่นงานเข้าซะแล้วนะ ใต้ใบของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเนี่ยค่ะ คล้ายๆเป็นเยื่อสีขาวๆ น่าจะมีแมลง เป็นไข่แมลงฟักตัวอยู่นะคะ ถ้าไม่รีบจัดการตรงนี้ไปใบเขาก็จะเริ่มไหม้ ไหม้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เหมือนโดนดูดน้ำเลี้ยงไปเนาะ ดังนั้นวันนี้แคทก็จะนำเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มาทดลอง ฉีดพ่นใต้ใบนะคะ ที่แคทผสมไว้ จะฉีดพ่นใต้ใบที่มีลักษณะเป็นเหมือนไข่แมลงอยู่ข้างใต้ใบนี้นะคะ คือเนี่ยแคทลองพ่นเคลือบใบดู กลิ่นแรงเหม็นมากๆ ใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าอายุยังไม่ครบหนึ่งเดือน กลิ่นเขาจะยังคงแรงอยู่ ก็จะทดลองฉีดพ่นใต้ใบดูว่ามันจะทำลายใบพริกของแคทต้นนี้ไหม แล้วมันจะมาช่วยยับยั้งตัวไข่แมลง แล้วก็แมลงที่มาทำร้ายใบพริกของแคทต้นนี้หรือเปล่านะจ๊ะทีนี้จุลินทรีย์เราพร้อมแล้ว เราก็ฉีดเสยขึ้นข้างบนเลย โอ้โห ระวังกระเด็นใส่หน้าตนเองด้วยนะ เหม็นนะคะ จะบอกให้ นี่นะคะ ฉีดพ่นเสยใบเลยค่ะ ใครมีปริมาณต้นพริกที่เยอะก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ถ้าการทดลองของแคทสำเร็จนะคะ ก็ลองใช้วิธีนี้ดู เพราะว่าวันนี้แคทเจอปัญหาต้นนี้ต้นเดียวค่ะ เป็นต้นทดลอง สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life สายเสริญอารมณ์ดีนะคะเย็นวันนี้แคทจะพาทุกคนมาติดตามผลงานทดลองกำจัดแมลงแมงศัตรูพืชบนต้นพริกนะคะ มาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะวันนี้เป็นวันที่สามนะคะ หลังจากที่แคทฉีดพ่นไปแล้วจำนวนสองวัน วันนี้แคทจะมาฉีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือการใช้น้ำหมักชีวภาพจุลินทรีย์ต่างๆในการกำจัดแมลงนะคะ มันต้องใช้ความอดทนในการไล่แต่จะกำจัดได้มากน้อยแค่ไหนนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีนะคะ ต้องขยันทำนะคะ มันถึงจะพอขับไล่ได้บ้าง แต่ถ้าจะกำจัดเลยเหมือนยาอื่นๆที่ได้ผลมากกว่านี้เนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นจุลินทรีย์ที่แคทผสมเองนะคะในวันนี้นะคะ วันที่สามแคทก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผสมไว้แล้วในน้ำนะคะ บวกกับน้ำส้มควันไม้นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เคยใช้ฉีดหนอนกับต้นแบล็คเบอร์รี่มาแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้เขาแบบค่อยๆฝ่อตัวไปในการใช้ไล่หนอนขนบนต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ ก็จะใช้สูตรนี้อีกครั้งหนึ่งวันแรกนะคะที่แคทฉีดต้นพริกนั้นเราผสมแค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพลียวๆเนาะก็พอชะงักยับยั้งไม่ให้มันลามเร็วได้ แค่รู้สึกว่าการฉีดพ่นในวันแรกนั้นมันแค่ชะลอไม่ให้มันลามไปไวขึ้นใบสภาพของต้นเขานะคะนี่ ยังคงเขียวอยู่ในส่วนของด้านบนแต่ด้านหลังนั้นมันมีความเป็นรอยด่างๆของตัวจุลินทรีย์ที่แคทพ่นไว้ทุกเย็นนะคะติดต่อกันมาจำนวนสองวันวันนี้เป็นวันที่สามที่แคทจะมาฉีดพ่นแล้วก็จะผสมน้ำส้มควันไม้นะคะเพิ่มพิเศษเข้าไปอีกเพิ่มความฉุนนะคะคือจุลินทรีย์มันจะเหม็นแล้วเราก็เพิ่มความฉุนด้วยน้ำส้มควันไม้นะคะซึ่งตัวนี้เป็นสูตรที่แคทเคยใช้ไล่หนอนบนต้นแบล็คเบอร์รี่แล้วมันทำให้หนอนฝ่อได้เนาะก็จะลองตัวนี้อีกครั้งหนึ่งกับต้นพริกซึ่งตอนนี้มันช่วยชะลอ เหมือนกับชะงักการเจริญเติบโตของตัวแมงน่าจะเป็นอ่าตัวไรแดงนะคะที่มาอยู่บนต้นพริกซึ่งในฤดูกาลนี้นะคะแมงหรือแมลงที่ชอบต้นพริกในสภาพอากาศที่มันมีความร้อนชื้นมีฝนตกเป็นระยะแล้วก็มีอากาศที่ร้อนนะคะซึ่งสภาพช่วงนี้เป็นแบบนั้นเลยฝนตกมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มีแดดพอแดดมันก็ร้อนแล้วมีฝนมีแดดมีฝนสลับกันอยู่อย่างนี้นะคะแมงหรือแมลงที่ชอบต้นพริกณเวลานี้แล้วมียอดอ่อนๆด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวไรแดงนะคะที่เขาจะไปฟักไข่อยู่ใต้ใบของต้นพริกเนาะแคทพาไปดูสภาพใบก่อนที่ จะมาฉีดพ่นตัวที่สามนี้นะคะ นี่ก็คือสภาพต้นพริกนะคะที่แคทฉีดพ่นไปแล้วจำนวนสองวันนะคะ มันไม่ได้ลามเร็วจนทำให้ใบเสียหายแต่อย่างใดนะคะเหมือนกับช่วยชะลอได้ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าใต้ใบนั้นมันเหมือนชะงักนะคะชะงักตัวแมงหรือแมลงที่อาศัยอยู่ใต้ใบเนี่ยไม่ให้ไม่ให้โตไวนะแต่มันก็ยังมีอยู่นะคะ นี่ใบนี้มีลักษณะเดี๋ยวแคทเด็ดใบนี้ออกมาให้ดู ดูในส่วนของใต้ใบนะคะอันนี้ฉีดพ่นมาแล้วจำนวนสองวันนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นเส้นใยอยู่ตรง ร่อง ร่องของตรงนี้ค่ะมันจะมีลักษณะเป็นน้ำตาลไม่ไหม้เกิดขึ้นอยู่นะคะ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ฉีดพ่นไปในสองวันแรกช่วงเย็นๆนะคะเหมือนกับไปชะลอการเจริญเติบโตหรือยับยั้งไม่ให้เขาลามมากไปกว่านี้นะแต่ใบมันก็ได้รับความเสียหายไปแล้วพอประมาณเลยนะคะ ใบนี้ก็ เนี่ยค่ะก็อย่างที่เห็น มันก็ไม่ได้สมบูรณ์มากซะทีเดียวนะคะมีลักษณะงุ้มๆอยู่ ถือว่าช่วยชะลอไม่ให้ลามนะคะถ้าเราขยันฉีดพ่นตั้งแต่แรกก่อนที่จะโดนแมลงมากินใบเนี่ยน่าจะช่วยยับยั้งได้มากแต่อันนี้คือ เขามาวางไข่แล้วนะคะแล้วก็ทำการดูดน้ำเลี้ยงไปพอประมาณถึงแม้ว่าใบจะยังไม่เป็นสีน้ำตาลไหม้ก็ตามนะคะ นี่ก็คือ หลังจากที่ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วจำนวนสองวันนะคะ ก็มีลักษณะฝ่อตรงง่ามใบ ตรงเส้นๆแบบนี้ค่ะ มีลักษณะฝ่อเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ลามจนทำลายใบทั้งหมด ถือว่าช่วยชะลอนะคะ ช่วยชะลอไม่ให้เขาลามไปมากกว่านี้เนาะ ทีนี้วันนี้วันที่สามแคทจะมาผสมตัว น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็จะมาผสมลงใน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มเติมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราควรฉีดช่วงเย็นๆนะคะ ก่อนที่แมลงแมงต่างๆจะมาวางไข่นะคะ เขาจะชอบมาวางไข่ช่วงเย็นๆนะ อืม กลิ่นก็จะผสมความ เหม็นอ่อนๆของตัวจุลินทรีย์ บางสูตรก็ไม่อ่อนนะคะ บางสูตรก็เหม็นเข้มข้นมากเลยนะจ๊ะ สำหรับรอบนี้แคทใช้สูตรน้ำล้างคาวปลานะคะ มันก็จะมีความเหม็นๆคาวๆเล็กน้อยนะคะ ถ้าอายุได้ที่ประมาณแบบสามเดือนขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีความหอมอ่อนๆ แต่ก็ไม่ได้หอมมาก ไม่เหมือนสูตรไข่แดงนะจ๊ะ อันนี้ก็จะมีความฉุนของน้ำส้มควันไม้ด้วยค่ะ ฉีดใต้ใบ ต้นทดลองของแคทหนึ่งต้นนะคะ แคทจึงสะดวกทำ ถ้าใครมีหลายต้นก็จะเหนื่อยนิดนึงนะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ไม่มีแสงแดดแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าจะหกโมงเย็นแล้วนะคะ ให้เน้นทำช่วงนี้ป้องกันแมลงช่วงกลางคืนจะมาวางไข่เนาะ ก็ทำในลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถขับไล่หรือชะลอการลาม ชะลอยับยั้งการเจริญเติบโตของแมลงแมงใต้ใบได้พอประมาณเลยค่ะ เท่าที่แคททดลองมาสามวันนะคะ ใช้ได้ทีเดียว ใบไม่เหลืองไม่ไหม้เร็วเกินไปเหมือนช่วงแรกๆก่อนที่แคทจะมาฉีดพ่นนั้นคือไปไวมาก ลามไวมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับสูตรอินทรีย์นี้นะคะ มันไม่ได้ช่วยกำจัดทีเดียวเลยนะคะ เป็นการไล่ป้องกันไม่ให้แมลงมาวางไข่เพิ่มเท่านั้นเอง พอเขามาเจอจุลินทรีย์ที่มีความเหม็น เป็นสูตรที่เรายังทำไม่ครบหนึ่งเดือนก็จะมีความเป็นแก๊สอ่อนๆอยู่ ก็จะมีความเป็นแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ผสมบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่มันไม่เยอะเกินไปเพราะว่าหัวเชื้อก็เกือบจะหนึ่งเดือนแล้วก็ถือว่าเกือบจะใช้ได้แล้วนะคะ <laughs> คอฟฟี่ทำเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบนะ แล้วก็ตัวน้ำส้มควันไม้จะมีความอมเปรี้ยว มีกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนนะคะ ก็สามารถขับไล่แมลงช่วงเย็นๆ แมลงกลางคืนมาวางไข่ได้เช่นเดียวกันจ้ะ ขยันทำนิดนึงนะคะ ในส่วนของสูตรอินทรีย์ เพื่อการขับไล่แมลงที่จะมาวางไข่ช่วงกลางคืนนะคะ ช่วยได้พอสมควรเลยทีเดียว ดีกว่าเราไม่ป้องกันอะไรเลย แล้วก็ทำให้ต้นไม้ของเราโดนศัตรูพืชเล่นงานแล้วก็ทยอยตายไปในที่สุดนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะคะการผสมจุลินทรีย์ขับไล่แมงที่มาวางไข่ใต้ใบต้นพริกของแคทเป็นต้นทดลองเนาะตั้งใจจะเอาใบสวยๆมาให้ทุกคนดูก็มาเจอว่าโดนไรแดงนะคะ มาวางไข่ใต้ใบซะแล้วเนาะหลายใบก็โดนทำลายไปเยอะมากนะคะ ซึ่งเป็นใบสวยๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เสียดายจริงๆค่ะ ที่รู้ช้าไปนิดนึง เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนตกสลับแดดนะคะ อากาศร้อนชื้นแบบนี้นะคะไรแดงชอบนักเลยนะสำหรับต้นพริกที่มีใบอ่อนๆของเรา ทุกคนก็ลองทดลองดูได้นะคะ ถ้าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่อายุเกือบจะครบหนึ่งเดือนแล้วมีกลิ่นเหม็นพอประมาณนะคะ ลองผสมตามแคทในสูตรสามเลยก็ได้เนาะเพราะว่าเราจะได้ในส่วนของน้ำส้มควันไม้มาผสม เพิ่มกลิ่นให้มันฉุนเข้าไปก็จะขับไล่ได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าแคทปรับสูตรมาจากการใช้ฉีดพ่นหนอนขนบนต้นแบล็คเบอร์รี่ก็ใช้ได้ผลมาแล้วนะจ๊ะ มันขยันทำนิดนึงนะคะ ช่วงเย็นๆ ป้องกันไม่ให้เขามาวางไข่นะคะ ก็ลองทำดูนะคะ เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากนำมาแบ่งปันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่ดูในคลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆไว้นะจ๊ะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะเวลานี้ขอตัวไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบายค่ะ